ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสุธี พรหมมาลีรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9นะครับวันนี้ผมมาที่สน.ท่าข้ามนะครับวันนี้มาพบกับพนักงานสอบสวนนะครับ สืบเนื่องจากท่านรักษาการราชการ ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้กำชับสั่งการในเรื่องข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่า ท่านนายกรัฐมนตรี สั่งการมาทั้งหมดกี่ข้อครับ ไม่ทราบนะครับก็ เป็นโรงพักที่1นะครับก็แสดงว่าตอนนี้เพิ่งมีการสั่งการเมื่อวันที่21มีนานะครับก็สน.ท่าข้ามนะครับยังไม่ทราบนะครับก็ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลีรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9นะวันนี้ผมมาตรวจที่สน.เทียนทะเล นะครับ มาพบกับพนักงานสอบสวนเดี๋ยวเราจะทดสอบดู นะครับว่าตามที่ท่าน รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้กำชับมาในเรื่องข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2517 นะครับท่านผู้หมวด ทราบหรือไม่ว่า ท่านนายกรัฐมนตรี สั่งการมาทั้งหมดกี่ข้อ
จะหลายข้อเหมือนกันครับแต่
ไม่รู้ไม่รู้ตอบไม่รู้
มีบางข้อที่ผมจำได้
ไม่ใช่ตอบกี่ข้อ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบนะครับไม่ทราบนะครับนี่เป็นสน.ที่2นะครับซึ่ง จะได้กำชับท่านผู้กำกับนะครับให้แจ้งการตำรวจให้ทราบว่าท่านนายก สั่งการมาทั้งหมดกี่ข้อนะครับผมจะไม่เฉลยนะครับจะให้ ทางผู้หมวดนะครับได้รับฟังจากท่านผู้กำกับนะครับ ขอบคุณครับ